สวัสดีค่ะวันศุกร์ที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้ามารดาบิดาการทำศึกษาจึงให้จัดเตรียม
สรุป
สรุปที่มาหอ จักราช
ทั้ง
ชั้นสาม จักราชตั้ง
แก่
แต่
พุทธ
พุทธศักราช
คริสต์
คริสต์
ศักราช
ศักราชและ
ฮิจเราะห์
คริสต
ศักราช
ศักราช ที่มาหอ จักราช
พุทธ
พุทธศักราช เป็นศักราชที่
เริ่มนับ
เริ่มนับ
เมื่อ
เพื่อ
พระพุทธเจ้า
พระพุทธเจ้า
ปรินิพพาน
ปฏิจปา
ปรินิพพาน
ปฏิจปา
ปริ
ปฏิ
นิพพาน
นิพา ใน ปะ
ประเทศไทย
ประเทศไทย
เริ่มนับ
เริ่มนับ
เมื่อ
เพื่อ
ปริ
ปฏิ
นิพพาน
ติปาน
แล้ว
ดาวหนึ่ง
ปี
ปี
ถ้า
ได้
ประเทศไทย
ประเทศไทยเป็นที่
ปี
ปีพศ
พ.ศ.
พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ส่วนใน
ส่วนในประ
ประเทศ
ประเทศ
อื่น ๆ
อื่นๆจำเป็น
ปี
ปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
เช่น
เช่น
ประเทศ
ประเทศ
พม่า
จำปา
พม่า
ปะป้า
คริสต์
ที่
ศักราช
ตัดตลาด ที่
ปี
ปีหา
พระเยซู
ปฏิดู
คริสต์
ที่
โดย
ตอน
เริ่มนับจาก
เรื่องต่างๆ ที่
ปี
ปี ที่
เชื่อว่า
เขียนว่า
พระเยซู
ปฏิรู
พระเยซู
บะเดตู
ทรงประสูติ
ตุนปะดู
ทรงประสูติ
ตุนปะตูนเป็น
คศ
ตาจ๋า ยิน
ซึ่ง
ขึ้น
ตรงกับ
จนดับ ปี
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 พุทธ
ปุตะ
ศักราช
จัตตะจา ห้าร้อย ห้าสิบสี่
ห้าร้อยสี่สิบห้า
ห้าร้อยสี่สิบห้า เน บี
ระยะ
ตะนะ
เวลา
เวลา
ห่างจาก
ต่างจาก
พุทธศักราช
พุทธศักราช ห้าสิบสี่
เท่าไหร่ ห้าร้อย
ห้าร้อย สี่สิบสาม
ปี
ปี
ใช้
ใน วันที่หนึ่ง มกราคม
ของทุกปี
สามสิบปี
ของทุกปี
สามสิบปีเป็น วัน
เปลี่ยน
เปลี่ยน
ศักราช
ศาสนาและ เป็น ปี ที่ ยัน
ใช้
ไหน
อ้างอิง
ย่างยิง
สากล
ตาคน ขอบคุณค่ะ